เห็นป้ายออกเราก็เลยไม่กล้าเข้า วัดแม่นางปลื้มครับ วัดเดียวกับ ชื่อวัดเดียว กับละครพรหมลิขิตครับ แต่ในทางประวัติศาสตร์แล้วเขาบอกว่าไม่ใช่ น่าจะคนละวัดกัน ก็บอกป้ายทางออกเราก็เลยไม่กล้าเข้า อ๋อ เหมือนจะปิด มาก็5 โมงแล้ว อุ้ยพระสวยอ่ะ หลวงพ่อขาวครับ
ระวังนะคะ
<laughs>
ยังไม่ปิดค่ะ ขึ้นไหว้ได้เลยค่ะ
เป็นวัดที่ คราสมเด็จพระนเรศวรเปียกฝน แล้วมาขอ เห็นบ้านหลังนี้ ยังมีแสงไฟอยู่ ช่วงเวลามืดค่ำนะครับ ก็ได้นอนบ้าน นางปลื้มหนึ่งคืน นางปลื้มก็ไม่รู้ว่าท่านเป็นกษัตริย์ <laughs> ก็หลังจากพระนเรศวรกลับวังแล้วก็ ให้ขบวนมารับนางปลื้มเข้า ในวังครับภายหลังนางปลื้มเสียชีวิตพระนเรศวรก็สร้างวัด ให้เป็น ที่ระลึกครับ เป็นการระลึกถึงครับ ก็ประมาณนี้คร่าวๆ <laughs> เก่ามาก มา5 โมงเย็นกว่าแล้ว ก็เลยต้องรีบๆ อันนี้ทิศเหนือของวัด ข้างหลังเดี๋ยวไปดูครับ มีแค่ด้านละ2ตัวเนี่ยเหรอ
สวยดีนะ
อยู่มุม นี่เต็มเลย
ด้านนี้ด้านหน้า
อ๋อ ปกติก็น่าจะรอบอะแหละ แต่คราวนี้เขาผุพังไง ดูลักษณะแล้วเนี่ย ผุพังไปหมด เหลือเท่าที่เห็น ไม่แน่ใจ ปิดแล้ว ปิด โบสถ์ปิดแล้วครับ ก็เดินชมข้างนอก ได้รับความกรุณา <laughs> มาเข้า
ทุกทีผมยังไม่ติด
เปิดให้ชมแล้ว <laughs> นี่มันจะ6 โมงแล้ว เกรงใจ
ไม่ผมไปดูแล้วผมเริ่มรุ่งนะแต่ผม
อ๋อครับ นี่เป็นพระประธานเนาะ โบสถ์
บอกแล้วกัน้
โอ
ฟังเจ้านะครับ
ครับ
ฟังเจ้า
โอ้ สวยงามครับ ปิดแล้วยังเปิดให้เรามาชมนมัสการครับ กลับแล้วครับ พี่เขาไปไหนแล้ว เดี๋ยวรอดูพี่ก็ดิเดี๋ยว วัดแม่นางปลื้มสร้างเมื่อพ.ศ. 1920 สมัยอยุธยาตอนต้น เป็นวัดร้างสมเด็จพระนเรศวรทรงบูรณะวัดนี้ให้กับแม่ปลื้ม แม่ปลื้มเป็นชาวบ้านธรรมดาบ้านอยู่ริมน้ำชานเมืองพระนครอาศัยอยู่เพียง ผู้เดียวไม่มีลูกหลานวันหนึ่ง สมเด็จพระนเรศวรมหาราชเสด็จพายเรือมา แต่พระองค์เดียวท่ามกลางสายฝนพอเสด็จมาถึงเห็นกระท่อม ยังมีแสงตะเกียงอยู่และเวลานั้นก็ยังค่ำอยู่จึงได้ แวะขึ้นมาในกระท่อมแม่ปลื้มเห็นชายฉกรรจ์เสื้อผ้าเปียกจึงกล่าวเชื้อเชิญต้อนรับด้วยความมีน้ำใจแต่พระองค์ ท่านเสียงดังตามบุคลิกนักรบชายชาตรีแม่ปลื้มจึงกล่าวเตือนว่าลูกเอ๋ยเจ้าอย่า เสียงดังนักเลยเวลานี้ค่ำมากแล้วเดี๋ยวพระเจ้าแผ่นดินท่านทรง ได้ยินจะโกรธเอาพระองค์ทรงตรัส เรียงเสียงดังว่าอยากดื่มน้ำจันทร์ข้าเปียกฝนข้าหนาว อยากได้น้ำจันทร์ให้ร่างกายอบอุ่นยิ่งทำให้แม่ปลื้มตกใจมากขึ้นอีก เพราะวันนี้เป็นวันพระจึงกล่าวว่าถ้าเจ้าจะดื่มจริงๆเจ้าจะต้องสัญญาไม่ให้เรื่องนี้แพร่หลายเดี๋ยวพระเจ้าแผ่นดินรู้จะเป็นอันตราย สมเด็จพระนเรศวรรับปากแม่ปลื้มจึงได้หยิบน้ำจันทร์ ให้เสวยสมเด็จพระนเรศวรทรงประทับค้างคืนที่บ้านแม่ปลื้มเช้าเสด็จกลับวังต่อมาได้จัด ขบวนมารับแม่ปลื้มไปเลี้ยงไว้ในวังด้วยความที่แม่ปลื้มเป็นคนเมตตาจงรักภักดีต่อพระมหากษัตริย์หลังจากแม่ปลื้มเสียชีวิต สมเด็จพระนเรศวรมหาราช ทรงจัดงานศพให้อย่างสมพระเกียรติและเสด็จมาบูรณะวัด ร้างเพื่ออุทิศให้แม่ปลื้มและให้นามว่าวัดแม่นางปลื้ม
300 เมตร เลี้ยวซ้าย
แม่น้ำเจ้าพระยา
ได้อยากจอดก็จอด
วัดไชยวัฒนาราม
อืมแต่คนนี้
สวยไหม
เนี่ยจอดรถมาข้าง
พาเที่ยววัดไชยวัฒนารามครับ เย็นแล้วครับ วันนี้วัน 17:43 น.อังคาร 14 พฤศจิกายน 2566 ช่วงนี้เฉพาะศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับเปิดให้ชม 6 โมงถึง 4 ทุ่มนะครับ ซื้อบัตรเข้าชมได้ถึงเวลา 21.00 น.ทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ วันหยุดนักขัตฤกษ์และเทศกาลสำคัญตั้งแต่ 13 ตุลาคมถึง 31 ธันวาคม 2566 ซื้อตั๋วครับ นี่ขนาดเย็นแล้วนะเนี่ย ไทย ชาวไทย 10 บาทต่างชาติ 50 บาทครับ อันนี้ ลุง蚓ยังไม่เข้านะครับ ลุง蚓ขอดูข้างนอกก่อน ยังไม่พร้อมวันนี้ครับ ดูนักท่องเที่ยวก็สบายใจแล้ว น่าปลื้มครับนักท่องเที่ยวเยอะมาก